สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ช่วงนี้ตอนเช้าๆนี่อากาศหนาวมาก หมอกลงทุกวันเลย ตื่นเช้ามานี่อากาศเย็นแทบไม่อยากจะลุกออกจากที่นอนกันเลยทีเดียว บีบีกับโซนี่ก็นอนขี้เซานะฮะ เจ็ดแปด เจ็ดแปดโมงก็ต้องลุกละ ต้องปลุกให้ออกมา เที่ยวมาเดินออกกำลังกายกันนะฮะ วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้ามาดังไฟ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก เราต้องมาดังไฟเพื่อให้ความอบอุ่น กับร่างกายเรา ดอกไม้เนี่ยตอนเช้าๆสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากๆคือดอกไม้เนี่ยพากันเบ่งบานนะที่เราดังไฟเนี่ยก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของแต่ละดอกที่โชยมาก็ <laughs> มีความสุขอีกแบบหนึ่งในช่วงเช้าๆนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาอยู่บ้านกันยังไม่ออกไปไหนช่วงนี้เพราะว่า อ่ามันเป็นสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะเราก็ยังกลัวอยู่ แล้วมีไทม์ไลน์ของ ผู้ติดเชื้อที่มาเที่ยวในที่ต่างๆเราก็เลยอาจจะอยู่บ้านดีกว่าวันนี้จะมา อ่าตำส้มตำดอกไม้กันนะฮะแต่ว่าตอนก่อนจะตำส้มตำเนี่ยมากินอาหารเช้ากันก่อนดีกว่าอ่ากินกาแฟดำอาหารเช้าแล้วก็ใช้ชีวิต แบบชิลๆอยู่บ้านกันแล้วก็มีความสุขง่ายๆในแต่ละวันกันครับ มาเรามากินอาหารกันอาหารเช้ากันง่ายๆนะครับกาแฟดำ แล้วมีขนมปังพร้อมกับกล้วยแล้วก็ส้ม ด้วยในช่วงเช้าๆ กินง่ายๆชิวๆ โอ้ยหนาว <laughs> หนาวนะต้องบอกกันเลย นั่งฟิงไฟกันนี่แหละอยู่คนเดียว กินกาแฟมีขนมปัง ขนมปังโฮลวีตใส่งาขี้ม่อนอันนี้นะฮะ ข้างในจะเป็นไส้มะพร้าว แล้วก็ขนมเปี๊ยะไส้เผือก กินขนมเปี๊ยะก่อนดีไหมมันน่าจะอร่อยดี <laughs> ขนมเปี๊ยะไส้เผือกนะฮะ ขนมเปี๊ยะไส้เผือก กาแฟดำ กาแฟดำนี่เราชงแบบดริปนะฮะแต่ว่า เราเทมาจากบ้านแล้ว ชงแบบดริปนะฮะก็คือว่าเทน้ำร้อนใส่ในเม็ดกาแฟเป็นกาแฟคั่วอ่อนจะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยกินกับ ขนมตอนเช้าๆ ต้องมีผลไม้ด้วยสำคัญมากคือกล้วยกับส้ม มาจิบกาแฟ หลายคนว่าไอ้เกล็ดๆนี่คืออะไรมันคือน้ำผึ้งนะครับมันคือน้ำผึ้งมันคือรังผึ้งอ่ะปกติเนี่ยเวลาเรากินกาแฟดำเราผมจะใส่น้ำผึ้งหน่อยหนึ่งช้อนช้อน ชาหนึ่งเล็กๆมันก็จะมี ไอ้รังผึ้งอยู่ที่เป็นไข่อยู่นะฮะ อืม อร่อยดี มัน มันเปรี้ยวๆ แล้วก็หวานๆหน่อย เป็นกาแฟเปรี้ยวนะฮะ เปรี้ยวก็จะเป็นรสผลไม้หรือว่าสับ กาแฟก็เรียกว่าฟรุตตี้ มัน มีความเป็นผลไม้อยู่ ได้กินง่าย กินกับขนมปัง นะ ขนมปังที่มี งาขี้ม่อน อืม กองไฟเราข้างหลัง น้ำหยดใส่หัวนะฮะ น้ำค้าง ที่อยู่ตาม กิ่งไม้แล้วก็ตามหลังคา มันหยดใส่หัวเรา นี่ขนาดสักเกือบสายนะ ดวงอาทิตย์ก็พยายามส่องอยู่แต่ว่ามันสู้หมอกไม่หมอกไม่ได้ละอองหมอกมันเยอะนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเก็บดอกไม้เนี่ยไปทำส้มตำดอกไม้ หลายๆคนยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วดอกไม้เนี่ยเป็นอาหารมนุษย์ได้นะฮะ โดยเฉพาะดอกไม้พืชเมืองหนาว ดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยเป็น กินได้แล้วอร่อยด้วยและมีประโยชน์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเริ่มจากที่เราปลูกกันตรงนี้นะฮะ เนี่ยเราปลูกกันเฝ้า ฟูมฟักแล้วก็ให้เขาโตขึ้นมาเป็นดอกไม้แล้วอยากจะเก็บแล้วก็ไปคลุกกับส้มตำกินเป็นส้มตำดอกไม้กัน ไปเดินไปตรงนี้กันนะฮะ นี่นี่ ที่เราเห็นด้านหน้านี้ก็คือดอกผีเสื้อนะครับ ดอกผีเสื้อเนี่ยสามารถกินได้ รับประทานได้ ลักษณะดอกก็จะประมาณนี้ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย เขาชอบเอาไปทำขนมกัน อันนี้ดอกผีเสื้อนะฮะ นี่นี่ดอกผีเสื้อ <laughs> เดี๋ยวโฟกัสมาที่ดอกผีเสื้อหน่อย อันนี้ นี่ดอกผีเสื้อ สีชมพูขาว <laughs> น่ากินมาก <laughs> นี่ ดอกผีเสื้อนะฮะ นี่ นะดอกผีเสื้อเรา เก็บใส่จาน ไปกินกัน มันมีสีชมพูสีขาวแล้วก็สีแดง เอาสีชมพูก่อนแล้วกันนะฮะ เหลือเราจะไม่เก็บหมด จะเหลือให้เขาจะเหลือให้เขาโตด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแดง ถ้าเราเก็บดอกมันทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะฮะ เพราะว่าจริงแล้วดอกไม้มันก็นอกจาก เราจะกินแล้วเนี่ยมันยังทำหน้าที่สวยทำให้โลก จะโล่งขึ้นนะ ดอกผีเสื้อ และที่หลายๆคนยังไม่รู้อีกนะฮะว่าดอกหน้าแมวหรือว่าดอกแพนซี่หรือไวโอลามีหลายชื่อแล้วแต่จะเรียกนะฮะก็คือดอกนี้ นี่ให้ดูใกล้ๆนะ ให้ดูใกล้ๆนี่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  อ่ะเดี๋ยวโฟกัสมาที่ดอกนี้หน่อย ที่อยู่ด้านหน้าเราตรงนี้นะครับก็คือดอก แพนซี่นะฮะ ดอกไวโอลา หรือว่าดอกหน้าแมวที่เขาเรียกกันนะฮะ ลักษณะดอกไวโอลาก็ประมาณนี้อันนี้เราซื้อเป็นถุงมาปลูกเขาเพาะจากเมล็ดมันมาแล้วนะฮะมันก็ประมาณนี้แหละ เป็นดอกคล้ายๆกับคนที่คิดอยู่ตลอดเวลาเป็นดอกไม้ฝรั่งดอกไม้เมืองหนาวจะเจอได้ในช่วง ฤดูหนาวนะฮะคนที่มาเที่ยวแถบภาคเหนือเที่ยวดอยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเห็นดอกไวโอลาหรือว่าดอกหน้าแมวหรือว่าดอกแพนซี่แล้วแต่จะเรียกเรียกได้หลายชื่อแต่ว่าพอมาที่บ้านเราก็เรียกเป็นดอกหน้าแมว <laughs> คือมันเหมือนแมวเห็นไหมมันกินได้นะฮะมันมีหลายสีสีม่วงสีชมพูสีเหลืองสีมีหลายสีมากมันกินได้เอาเอาไปประดับจานอาหารทำจานขนมเค้กอย่างเงี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วมันหน้าเหมือนเหมือนคนที่คิด คนที่คิดอยู่ตลอดเวลาฝรั่งมองอย่างนั้นเนี่ยมันคือคล้ายๆกับคนที่กำลังคิดอยู่ตลอดเวลาลักษณะมันนะฮะแต่ <laughs> พอบ้านพอมาประเทศไทยเราก็กลายเป็นหน้าแมวไปเลยนะฮะก็น่ารักดีกินได้นะครับกินได้ดอกนี้ นี่นะต้นหนึ่งถ้าไปซื้อที่ดอยตุงเนี่ยทางขึ้นดอยตุง ก็จะอันนี้สิบบาท สิบบาทนะ <laughs> ทั้งซื้อทั้งแถมทั้งลดเลยถูกมากเลยแล้วก็ซื้อมา สามสี่ ต้น สามสิบสี่สิบบาทนอกจากชมความงามแล้วก็ยังเอามากินได้ อันนี้ก็จะเป็นดอก เก๊กฮวยนะฮะ ดอกเก๊กฮวยเนี่ยมันเริ่มหมดละตอนนี้เพราะว่ามัน มาแค่จำกัด ดอกเก๊กฮวยก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะฮะนี่สีเหลืองเราเห็นชินกันดี เก๊กฮวย หอมมากแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือดอกอัญชันดอกอัญชันก็สีม่วง อย่างนี้นะฮะดอกอัญชันดอกอัญชันก็เรากินกันได้อยู่แล้วเราคุ้นชินบ่อยเพราะเราเก็บไปตากแดดทำขนมทำอะไรบ่อย เราไม่ใช้เยอะนะฮะความจริงมันก็ยังเหลืออยู่หน่อยนิดนึงไม่มากนี่ในดอกอัญชัน ตอนนี้ดอกไม้ที่เราเก็บในสวนเราที่เราปลูกเองทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง ปลูกแบบให้มันขึ้นตามยถากรรม เป็นดอกไม้ที่สามารถทานได้ edible flower นะฮะ เป็นกลุ่มที่กลุ่มคนชอบกินดอกไม้ กลุ่มที่เก็บดอกไม้เนี่ยไปทำประโยชน์นะ ปกติเขาจะเอาไปประดับจานทำขนม แบบว่ามีขนมเบเกอรี่ แล้วก็เอาดอกไม้พวกนี้ไปวางเรียงให้สวยๆ แล้วก็แต่มันกินได้นะ แต่ส่วนมากเขาจะวางให้มันสวยๆ หรือเอาไปทำคุกกี้หน้าขนม หรือขนมปังอบกรอบ แล้วก็เอาเอาเอาดอกไม้พวกนี้ไปวางไว้ข้างหน้า เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ให้มันสวยงามขึ้นนะฮะ วันนี้เราใช้ดอกไม้หลายชนิดเหมือนกัน ในการไปกินกับส้มตำนะฮะ ก็ดอกอัญชันนี้เราชิน เราชินแล้วก็เห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะฮะ ดอกอัญชัน ดอกผีเสื้อ ดอกผีเสื้อนี่ผมชอบมากที่สุดเลย มันหอมมันอ่อนแล้วก็ <laughs> อร่อยนะ ดอกหน้าแมว ดอกหน้าแมว ไปไหนแล้วดอกหน้าแมว อ่า ดอกหน้าแมว นี่นะ อ่า อย่าให้มันฟเนี่ย อันนี้คือดอกหน้าแมวนะ แล้วก็ดอกไอ้เหลืองๆนี่คือ เก๊กฮวย หมดละ มีแค่นี้เอง อ่ะ ป่ะ เดี๋ยวไปจะกินโชว์ กินดอกไม้โชว์กันวันนี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องครัวกันแล้วนะฮะ <laughs> เราชินกันดี <laughs> ถอดหมวกก่อน อ่ะ พอเราได้ดอกไม้กินได้ที่เราเก็บมาเนี่ย เราก็ต้องแช่น้ำสักหนึ่งนาทีนะ แช่น้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูก็ได้นะ หนึ่งนาทีแบบนี้ อ่ะ แล้วก็พร้อมที่จะกิน พร้อมที่จะปรุงนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลย เริ่มจากดอกนี้ เพราะเราล้าง อันนี้ผมล้างน้ำแล้วนะ ถึงกล้ากินโชว์นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นดอกหน้าแมว หรือว่าดอกไวโอล่านะฮะ นี่นี่ มันจะ โอเค มันก็คล้ายๆกับผัก ไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรเลยนะ โอเค <laughs> อ่ะ ทีนี้มาดูดอกหอมๆหน่อย อ่ะ ดอกนี้คนก็ชอบกินเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก จำได้ไหมเอ่ย <laughs> ดอกอะไร ดอกผีเสื้อนะครับ ดอกผีเสื้อ อืม อันนี้หอม อันนี้อร่อย เออ อร่อย ดอกผีเสื้ออร่อย อืม หวานด้วย เออ อร่อย ดอกผีเสื้ออร่อยนะฮะ แล้วก็ออกเผ็ดๆนิดนึง อันนี้คือดอกอัญชัน อืม อัญชันก็หวานหน่อย นะฮะ โอเค อันนี้เป็นยอดอ่อนทานตะวัน เดี๋ยวเราจะ ตำส้มตำ ดอกไม้กัน อัน <laughs> นี้ล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็แช่น้ำแล้วนะฮะ เราก็เตรียมอุปกรณ์เหมือนกับส้มตำปกติเลย พูดง่ายๆเหมือนเราตำส้มตำนั่นแหละ แต่ว่าเราแค่ใส่ดอกไม้ลงไปกับต้นอ่อนทานตะวันแค่นั้นเองนะ ก็คือเหมือนตำส้มตำทุกอย่างเลย ก็จะมีครกมีสากนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ กระเทียมหนึ่งกีบนะ แล้วก็พริกสามเม็ด แล้วก็โขลก ถั่วฝักยาวเนี่ยลงไป นี่นะฮะ แล้วก็โขลกครับผมโขลก หลังจากถั่วเราแตกเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเริ่มปรุง การปรุงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราชอบเลยนะฮะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะ ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศเล็กๆนะฮะ อันนี้เป็นการปรุง ปรุงให้เสร็จก่อนที่จะใส่ อะไรต่างๆลงไปนะฮะ เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลานะฮะ น้ำปลา น้ำปลาสักสองช้อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำตาล ปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะฮะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ อ่ะ แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน โขลกทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันข้างในนะฮะ นี่มันจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ มองเห็นไหมเอ่ย มันจะมืดหน่อย แล้วก็ใส่ แครอท แครอทกับมะละกอลงไป ให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วย อันนี้เราเราเราไม่ต้องตำแล้ว เพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องให้ละเอียดนะฮะ เราแค่คลุกอย่างเดียว อ่ะ แล้วก็คลุกเลย คลุกเลยนะฮะ คลุกกับน้ำยำเรานี่แหละ มา เสร็จแล้วและนี่คือส้มตำดอกไม้นะฮะส้มตำดอกไม้โอ้โหน่ากินมาก ตื่นเต้นจังเลยนะ <laughs> เพราะว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้ มาตอนนี้ส้มตำดอกไม้เราก็พร้อมแล้วนะฮะกินก่อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกผีเสื้อแล้วก็ดอกอัญชันนะครับพร้อมกับต้นอ่อนทานตะวัน อืมแซ่บเวอร์ ดอกเก๊กฮวย กับส้มตำ อืม ดอกเก๊กฮวยแล้วก็ดอกหน้าหน้าแมว หอมอร่อยขึ้นกลาง อร่อย <laughs> อันนี้เป็นดอก หน้าแมวแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวัน นี่นะ ใช้มือได้ไหม ดอกหน้าแมวแล้วก็ ดอกผีเสื้อ เอออร่อยดี ใช้ได้นะเนี่ย <laughs> ฝีมือชมตัวเองใช้ได้ <laughs> อืม โฟกัสแต่ใบหน้านะเนี่ย <laughs> โฟกัสแต่ใบหน้า ไม่เผ็ดมาก เพราะว่าเรากินไม่เผ็ดนะฮะ พริกสามเม็ดกำลังดี เตือนว่าคนที่แพ้เกสรดอกไม้หรือคนที่แพ้ดอกไม้เนี่ยไม่ควรกินนะฮะ เราต้องสุขภาพเราต้องแข็งแรงด้วย สำคัญมากคือสุขภาพต้องแข็งแรง อืมดอกอัญชันกับ ต้นอ่อนทานตะวัน <laughs> ดอกหน้าแมว นี่ดอกหน้าแมวนะฮะ มา อ้าว ดอกอัญชันกับดอกหน้าแมว ใช้มือนะ <laughs> โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์กันนะครับผมวันนี้ลาทุกท่านแล้วพร้อมกับอยู่บ้านช่วงนี้โควิดมันเยอะ ก็จะเออเนี่ยตื่นเช้ามากินกาแฟแล้วก็กลางวันก็มากินส้มตำนี่แหละนะ <laughs> อร่อยดี ลาทุกท่านแล้วครับผมสวัสดีครับ